อยากจะให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่อยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไปเห็นตรงนี้ แล้วก็ พอเห็นแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจจิตตัวนี้ว่า ความไม่เป็นกลางเขาเป็นอย่างนี้ ที่เขาไม่ยอมรับความจริงนะ เขาไม่แยบคายในใจของเขาลึกๆเนี่ยเขาจึงเกิดอาการนี้ขึ้นมา พอรู้เท่าทันนะต่อไปนะ พอเห็นรู้เท่าทันตรงนี้ปุ๊บเหมือนที่พระอาจารย์พูดให้ฟัง มันจะยุบลง มันจะคลายไปเอง
คือร้อนก็ร้อนไปไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ความรู้สึกในใจนั้นก็ เลือนไปด้วย
อ่ะ
ไอ้ตรงที่อยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง
แต่ไม่ได้
อยากให้หายอีกอย่างหนึ่ง มันจะเลือนไปด้วยตรงเนี้ย
เรือนกัน
อกุศลตรงเนี้ยเขาก็ เลือนไป
ใจก็นึกอยู่ในห้องโอ้ทำไมมันร้อน
เชิญผม
อย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวร้อนก็ร้อนไปปล่อย
อืม
เราอยู่ได้
ถ้า มีสติความรู้ตัวคุ้นเคยมีกำลังพอสมควรเนี่ยเขาอยู่ได้จริงๆนะ
อยู่ได้
อยู่ได้จริง
อยู่ได้
อยู่ได้แบบรู้ตัว
ค่ะ
เข้าใจ
ไม่กระวนกระวาย
ใช่
ไม่กระวน
จิตเขาก็เป็นกุศล
ไม่กระวนกระวายอยู่ได้
ร้อนก็ร้อนไป
ค่ะ
จิตใจเขาไม่ดิ้นรนด้วย
ไม่ดิ้นรนไม่ต้องดิ้นรน
ดิ้นรนก็เห็นว่าเอานามดิ้นรนนาม
ก็ยิ่งร้อนค่ะถ้ายิ่งดิ้นรนก็
ไม่ใช่เราใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่เรา
เราไม่ใช่เรา
เออ
ใช่
ก็ยิ่งร้อนค่ะ
เชิญพร
วันนี้ก็ยังวันนี้ก็ยังขึ้นอีกก็ ขึ้นก็ขึ้นไม่เป็นไร
เชิญพร
เอ๊ะมันแปลว่าอะไรเนี่ย
อืมอืม
ขึ้นมาตัวเนี้ยเอ๊ะ ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะคำคำสวดมนต์นี้มานั่งนึกอีกมาตามตามต่ออาจารย์
ใช่ใช่
ไปตามต่อเอาขึ้นมาเอ๊ะเราก็สวด
อืม
แล้วมันแปลว่าอะไรเนี่ยฟังศาสนาไอ้ทางคำพูดไทย
โยมเล่ามาอย่างนี้อาตมารู้พอเข้าใจเลยว่าโยมฝึกมาพอสมควร มีประสบการณ์การปฏิบัติมาพอสมควร
แต่สติไม่มีกำลัง
สวดมนต์สวดมนต์ก็สวดอย่างกลับไปวัดสวดมนต์ด้วยกันทุกคืนทุกคืน
อ่ะ อ๋อ
มันเลยติดบทสวดมนต์
ทุกเย็น ทุกเย็นทุกเย็นทุก
อ๋อ
จะไปวัดกันค่ะ
เย็นน่ะ
เดี๋ยวโยมเข้าใจเรื่องนามเรื่องรูป
เข้าใจค่ะ
ต่อไปมันจะเบาเลย ถ้าเขาขึ้นมาอีกก็ ก็เข้าใจแหละว่า นามธรรม
มันมันเหมือนเราศึกษาแล้วเข้าใจอ่ะแต่พอเกิดจริงๆเราก็ยัง
อืมอืม
<laughs> ยังปรับไม่ได้
เชิญฟัง
คือคือเราเรียนมาเรารู้มาค่ะรูปนามเรารู้
อืมอืม
แต่พอปฏิบัติจริงๆอ่ะ เราเรายังยังไม่ได้
ขึ้นอยู่กับกำลังตัวนี้ด้วย
ค่ะ
กำลังวิเวก
สติอ๋อ
วิเวก ตอนหลังเนี่ยโยมมาอยู่คืนสองคืนเนี่ยมันมันเริ่มคมกว่าตอนชีวิตประจำวัน เพราะเขาได้วิเวก กำลังความเงียบสงบช่วยมันทำให้ชัดขึ้น
แต่ตอนนี้จะมีจะมีสติ
อืม
รู้ตัวเดินตลอดเลยว่าร่างทั้งกายใหญ่ของเราเนี่ย
อืม
เราเดิน ผ้าสะบัดโดนเนื้อโดนตัวเท้าเหยียบพื้นเราเรารู้ตัวหมดเลยค่ะ
อืมอืม อ๋อยอมสะดวกเลยใช่ไหมร่างกายใหญ่อะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะมองมองมองภาพใหญ่เลยค่ะมองด้วยใจนะคะ
อ่าอ่า อืม
มองด้วยตาในมองมองด้วยใจอ่ะ
ด้วยความรู้สึก
ใช่มองด้วยความรู้สึกในใจ
อืม
มันเหมือนเห็นภาพตัวเล็กๆที่เราเดิน
อ่าแล้วไม่เกร็งนะ
ไม่เก่งค่ะไม่
เออผ่อนคลายมันเบาหวง
คือคือได้มาออกมาปฏิบัติที่นี่คือครั้งแรกอะค่ะ
เชิญผ่อน
ที่ได้อยู่กับตัวเองแล้วก็เลยทุกอย่างไม่ต้องวุ่นวายว่างๆว่างๆว่างๆตลอดก็ทำให้เรา
อาจารย์สอนละเอียด
อืม
เขาทำให้เห็นเห็นอย่างที่อาจารย์ว่า
สอนละเอียดมาก
เชิญผ่อน
นั้นเราจะหลุดบ่อย
อืมอืมอืม
อยู่นู่นเดี๋ยวก็แบบแบบแบบวันแรกก็แวบเหมือนกันนะฮะที่เล่าให้พระอาจารย์ฟังแวบวันละวันนี้วันวันนี้เออเขายังชั่วตัวแล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม สะดวกขึ้นนะโยม
สะดวกขึ้นมากค่ะ
ตั้งแต่ตอนวันแรกๆมาที่คุยกันนั่นนะเนี่ยโยมสะดวกขึ้น
โอ้โหบอกเอ๊ะ
อ่า
ไปแล้วใจไปข้างนอกแล้ว
เชิญผ่อน
แต่วันนี้เฉยๆแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ จะนั่งจะเดินนี่รู้ตัวหมดนอนนอนนอนสมาธิก็รู้ตัวหมด
อืมเข้าใจนะนอนสมาธิเนาะ
เข้าใจค่ะ
อืม ผ่อนคลาย
เพราะในสถานที่นี้พระอาจารย์ที่เป็นที่แรกจริงที่โยมได้อยู่อย่างนี้นะ
เชิญผ่อน
ได้มีที่สัปปายะมีอาหารพร้อมไม่ต้องวุ่นวายกับใคร ปิดวาจา
อืม
ปิดวาจาจริงๆอยู่ก็ในห้องอย่างนี้ ก็เป็นที่สถานที่แรกเลยค่ะขอบคุณพระอาจารย์มากเมตตา เมตตาผู้ปฏิบัติธรรมได้ขนาดนี้ ส่งรูปไปให้เพื่อนดูบอกโอ้โห มารีสอร์ทเลยไม่จะได้อะไรเนี่ยบอกได้สิ
โอ้
ต้องอยู่กับตัวเองไง
<laughs> เชิญผ่อน พอร่างกายเขาผ่อนคลายเหมือน พักผ่อนอยู่คนเดียว ใจโล่ง โปร่งเบา ตรงนั้นน่ะถือว่าเขาเรียนรู้ได้สะดวกเผลอไปบ้างก็ไม่เป็นไร
เผลอก็รู้เผลอค่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็รู้ขึ้นมาเองอะ
รู้ว่าเผลอ
เผลอเขาก็เป็นนามอีกแหละเห็นไหม
ค่ะ
อ่าก็ได้เหตุได้ปัจจัยเขาก็ไป หมดเหตุหมดปัจจัยเขาก็หมดไปแล้วก็รู้ตัวขึ้นมา ตัวรู้ตัวก็เอาอีกแหละนามเหมือนกัน นี่ ทีนี้พอรู้ตัวเนี่ยเขา ว่างๆอยู่กับกายใหญ่ เรียกว่า ความรู้สึกนะเป็นนามร่างกายนะเป็นรูป
ร่างกายเป็นรูป
อ่า แล้วเราก็ปล่อยไป คือคือเราไม่ต้องไปบริกรรมตลอดก็ได้มันเหนื่อยเนาะ
มันจะหยุดเองนะคะตอนแรกก็
เออเออ
ยังไม่มีสติก็ท่องไปหน่อย
เจริญพร
โทพุทโธหรือไม่ก็ดูลมหายใจ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาหยุดเองอะ
เออเออ
เขาจะเบื่อที่จะเขาจะเงียบของเขาเอง
ใช่ใช่
เขาจะนิ่งเอง ไม่อยากพูดไม่อยากอะไรนะ
ใช่
ถึงจุดนะ
เออพอเงียบๆเดี๋ยวเขาก็รู้สึกว่าเออมันมันเบาอกเบาใจกว่า ถ้าเขารู้ตัว สะดวกแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเขาแล้ว เพราะว่าตัวรู้ตัวเนี่ยเขาทำงานแล้ว ไม่ไม่ต้องอาศัยคำบริกรรมมา
คิดว่าตัวนี้ได้แล้วนะคะ
เจริญพร
ต้องฝึกตลอดฝึกไปเรื่อยก่อนมันยังไม่มีกำลังมากแต่รู้ค่อยๆฝึกค่อยๆรู้ว่ารู้ตัวเป็นอย่างนี้นะค่อยๆมองตัวเอง
อืมอืม เจริญพร อืม
ก็พยายามฝึก ส่วนมากที่อื่นก็จะอยู่กันรวมๆนะคะบางทีบางทีก็มันก็รวม นี่ได้อยู่คนเดียวเงียบ
เจริญพร อืมปกติอยู่รวมๆเนาะ ใช่ใช่
รวมก็เคยอยู่มาเยอะ
อ่า
นอนหัวชนกันก็เคยอยู่มา คือแคบ
วัดนี่วัดวัดหลวงพ่อนั่นฮะ
หลวงพ่อจรัญสมัยก่อน
พ่อจรัญ นอนติดติดติด
อืม
หลวงพ่อจรัญนอนหัวชนกันเลยที่แคบแคบ
เจริญพร
คือโยมเป็นคนเหมือนชอบชอบศึกษาชอบหาครูบาอาจารย์เนี่ยฮะ
อื
ก็เลยชอบหาครูบาอาจารย์เรื่อยๆ
ม
ก็ส่งเห็นเป็น
โยมฝึกมามากอะโยมเป็นนักศึกษาเนี่ยเนาะ
แต่ก็ยังไม่ได้ยังยังไม่ยังตอบไม่ได้ดีเท่าไหร่
อืมอืม ก็เข้าทางโยมเข้าทางอยู่อาตมาพอฟังออก อ่า พอเล่ามาเนี่ยพอฟังออกเลย แต่ว่าวันแรกๆอะโยมไปไปคุมเขา เออไปคุมเขาจะให้เขา
ใช่ใช่ค่ะวันแรก
จะให้เขาสงบ
จะให้สงบเลยไหมมาจังหวะดีแล้วอะไรก็พร้อมเอาสงบสักทีนะวันนี้
ใช่ ใช่
ก็เลยเร่งไปหน่อย
ใช่โยม
เร่งแล้วเครียด
อืม นั่นแหละโยมได้ประสบการณ์แล้ว
ค่ะ
ว่าโอ้ถ้าใจแบบนี้เนี่ย ไม่ไม่ถูกแล้วล่ะ
เห็นสถานที่เงี้ยโหเราอยากเลย อยากรีบๆเร่งๆหรือมาให้ได้อะไรนะกลับไปต้องได้อะไรนะไม่ใช่ไม่ได้อะไร
อืม เอินก่อน
ก็เลย วันแรกยังไม่ได้เรื่อง
อืมอืมอืม
ที่สองนี่พอนี่วันนี้วันนี้ดีค่ะ
อืมประกอบกับการได้ยินได้ฟังว่าเออต้องวางใจแบบนี้ ใจควรจะเป็นแบบนี้
แต่พระอาจารย์เนี้ยให้ดูให้ดูกายใหญ่เนี้ย
เอินก่อน
มักจะดูลมหายใจเออต้องดูต้องดูต้องตัวแต่เราก็ดูอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ไม่ไม่เหมือนที่อาจารย์มาส่งมาเพิ่มเพิ่มความรู้ให้โยม
อืมอืม
ท่านท่านโทษเพิ่มให้ให้ให้โยมรู้ซึ้งนิดนิดนึงว่าว่าต้องดูอย่างนี้นะ
เข้าใจขึ้น
เจริญพร ลมหายใจก็เป็นรูป
เป็นกายใช่ไหมคะ
เป็นกายเป็นหมวดกาย ใช่ รู้ด้วยความรู้สึกที่เขาเงียบๆอยู่นั่นแหละ เหมือนที่เรา ดูกันเนี่ย ถึงไม่เอ่ยชื่อก็ลึกๆมันก็รู้อยู่ ว่าใครเป็นใคร <laughs> เหมือนกันตอนที่เรารู้สึกตัวอยู่เงียบๆมันจะ ความรู้สึกมันจะเงียบๆเหมือนมีพลังสมาธิอยู่นั่นแหละ
แล้วมันจะรู้คืออะไรใช่ไหมความเงียบ
แต่เขารู้อยู่
<laughs> คือ
เขารู้ว่าเป็นนาม นามก็ไม่ใช่รูป นี่รูปก็ไม่ใช่นามไม่เหมือนกัน เขารู้อยู่นะ ถึงเขาจะไม่พูดอะไรในใจ <laughs> เขาก็รู้ ไม่ใช้ภาษาว่างั้นเถอะ ยิ่ง ลึกๆเข้าไปลึกๆเนี่ยพอเราอยู่หลายๆวันเนี่ย มันก็ยิ่งเงียบสงบ ภาษายิ่งหายนะโยม ภาษาคำพูดในใจเนี่ยยิ่งหาย คิดนึกอะไรก็เลือนๆไป มันจะ มันจะสงบเงียบอยู่ในใจนั่นนะเป็นความรู้สึก
จะไม่คิดอะไร
เออไม่คิดอะไร อย่างนี้ก็เรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวอยู่ อะไรเกิดขึ้นรู้หมดเลย <laughs> เนี่ย ยุบยุบยิบยุบยิบยิบยิบในใจรู้หมดเลย ตามเนื้อตามตัวทุกปวดทุกเมื่อย ขยับ อิริยาบถย่อย รูปย่อยๆทั้งหลายเนี่ยเหมือน เขาไปเอง เพราะเขาได้ความสงบได้ความวิเวก แล้วก็วางใจเป็นอย่างที่คุยให้ฟังนะว่า ไม่ มันจะมีความเป็นกลางอะไรของเขาอยู่ ไม่บี้ให้สงบ อะไรเกิดขึ้นก็ไม่หงุดหงิดไม่ ไม่ปฏิเสธเขา เลยกลายเป็นพิณสายกลางเลยตอนนี้โยม เออคือไม่ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป
ไม่ย่อนไม่
ก็บรรเลงดนตรีได้ใช่ไหม อย่างนี้เรียกว่า ทางสายกลาง ความรู้สึกเนี่ยใจแบบเนี้ย เรียกว่ามีใจเป็นกลางเข้าถึงความเป็นกลาง ได้ยินได้ฟังแล้วเขาก็ไปอยู่ตรงนี้ คุ้นเคยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็ รู้เลยว่าอ๋อควรจะอยู่อย่างนี้เองเนาะ ใจเป็นกลางมัชฌิมาปฏิปทา อยู่ท่านอยู่อย่างนี้เอง
เหมือนเรามองดูเขาเฉยๆไหมคะถ้า
ใช่
ขึ้น
ใช่
เขาจะอะไรก็เรื่องก็มองไป
เจริญพร
เขาจะหยุดตอนไหน
ใช่
ไม่ต้องไปเครียดกับเขาไม่ต้องไปหงุดหงิดหรือแสดงปฏิเสธเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ผลของเขาจะเป็นอย่างนั้นพอเขาเป็นกลางแล้วไม่มีอคติกับอะไรทั้งนั้นอ่ะ ร้อนก็ ก็รู้ว่านามเนี่ยเขา เขาหงุดหงิดต่อ ความร้อน พอไปเห็นนาม หงุดหงิด พอรู้เท่าทันว่าเขาเป็นนามเท่านั้นแหละโยม เขาก็คลายอาการหงุดหงิดไป เขาก็หายหงุดหงิด ก็ นามรู้ขึ้นมาแทน หงุดหงิดหายไป ร้อนก็ร้อนที่รูป ร้อนก็เป็นรูป
คือคือพระอาจารย์ครับสองตัวนี้เราถ้าเราจะเราจะมองก็คือว่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเรา
ใช่
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องไม่ใช่นามคือไม่ใช่มันจะเป็นอะไรก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเรา
อืม เจริญพร ใช่เรามีใจลึกๆไว้อย่างเงี้ย
อ่าใจ
เรามีข้อมูลจากการได้ยินได้ฟัง
ไม่ใช่ตัวเรา
เจริญพร ถ้าเขาเผลอเขาก็จะเป็นตัวเป็นตน กระสับกระส่ายอะไรขึ้นมา
เราจะใช้คำว่าเอามองว่าเป็นอนัตตาไปเลยได้ไหมสามเป็นอนัตตาที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเรา
ได้ ได้เป็นอนัตตานั่นแหละ
พิจารณาตัวนี้ไปเลยนะคะ
ใช่ใช่ เอ่อเข้าใจเรื่องนี้แล้วแล้วมันมันก็จะรู้สึกว่า เออมันมาถูกทาง มันได้จังหวะมัน พอ ถูกจังหวะเขาสักครั้งสองครั้งเนี่ยก็รู้เลยว่า อ๋อมันมันมันได้แบบอะนะมันได้ต้นแบบได้ครูอะ ก็เลยจำไว้ว่า พอ อยู่คนเดียว พอถึงความรู้สึกนี้อีกก็จำได้เลย อยู่ตรงนี้แหละ ตรงความรู้สึกเป็นกลาง
นี่เป็นการฝึกตรงนี้เลย
ใช่ใช่
<laughs> ต้องฝึกอีกสองวัน
เออ แต่ว่าตอนที่เขายังไม่เป็นกลางเขายังไม่พร้อมเนี่ยเขาก็เป็นไปตามกิเลส
ธรรมชาติของเขา
ตามธรรมชาติเดิมเขา ก็เข้าใจเขาอีกแล้วว่า ปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อนเขา ปัจจัยเขาเขายังมีอยู่ ก็จะไม่
หงุดหงิด
ไม่หงุดหงิด ไม่ไปบังคับบัญชาอะไรเขา หงุดหงิดก็หงุดหงิดไป เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆเลือนเนี่ยนะแต่ใจแบบนี้นะ เดี๋ยวปัญหานะมันจะค่อยๆเลือนไป เรียกว่าวางใจถูก หรือโยนิโสมนสิการนี่ตัวนี้สำคัญโยมโยนิโสมนสิการ
อยู่ไม่สูง
เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา เข้าใจ ถูกจังหวะ จะโคนของเขา ถูกร่องถูกรอยเขา ส่วนมากที่เราขาดก็คือขาดตรงนี้แหละ
ขาดปัญญา
<laughs> ขาดปัจจัยของปัญญา
ปัญญา
เออ
หลุด
เออได้ยินได้ฟังน้อยอย่างเงี้ย ไปลุยเองก็ส่วนมากก็จะขาดตรงนี้ไป
ฟังฟังเยอะแต่แต่ลุยลุยอย่างนี้มันมันมันทำไม่ถูกเลย บางทีมันไม่ถูกอ่ะมันจับจับจุดอะไรไม่ถูก
อืม เจริญพร
แล้วฟังฟังรู้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่ถึงกับตัวเองปฏิบัติจริงๆเอ้ย ไม่ถูก
อืม
ก็ต้องมาเรียนรู้จะเข้าใจ
ใช่ต้องมาคุยกันแบบนี้แหละอย่างนี้ก็เรียกว่าคุยสภาวะกัน
เข้าใจแล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะงั้นเราก็เราก็จะ มันเข้าใจตามที่เราฟังมามากๆพอพอตัวปฏิบัติจริงๆแล้วที่เราไม่ใช่อะทำไม่ได้
เจริญพร อืม
ต้องมาต้องมาพระอาจารย์เนี้ยเนี่ยขับไปดูใหม่เอาใหม่
เจริญพร เขาจะค่อยๆไปนะเขาจะค่อยๆไปโดยเฉพาะอาศัยวิเวกอย่างนี้เนี่ยมัน
ค่ะ ไม่ต้องมาบังคับเขาค่ะ
เอ่อ ยังไม่เป็นก็ยังไม่เป็น
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่สงบก็ไม่สงบ
เออ ใช่
ไม่ใช่เรา
เจริญพร
<laughs> ไม่ใช่เราค่ะ
ไม่ไม่ไปตั้ง จิตใจ
สูง
เป็นผู้บังคับบัญชามีอำนาจ จะให้เขาเป็นอย่างนั้นจะให้เขาเป็นอย่างเนี้ย ไอ้ตัวนี้คือตัวตนของเราเลยโยมนะตัวนี้
อ๋อ
เป็นมิจฉาทิฏฐิเลยนะแบบนี้เป็นอโยนิโสมนสิการมันมันไม่ฉลาดไม่แยบคาย พอรู้เท่าทันตรงนี้อ๋อเราวางใจอย่างนี้เองเนี่ย
อืม
ถึงว่ามันถึงไม่เป็นกลางสักที